สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก มกราคม ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบเมื่อคืนนี้ เนื่องจากนักลงทุนยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ในประเทศยูเครน และแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ อย่างไรก็ดี ดาวโจนส์ดีดตัวขึ้นจากระดับต่ำสุดในระหว่างวัน โดยได้ปัจจัยหนุนจากแรงซื้อหุ้นกลุ่มพลังงานและกลุ่มธนาคาร โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดลบ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบ หนึ่งจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อย ปิดลบ สองจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ บรรยากาศการซื้อขายในตลาดหุ้นนิวยอร์กยังคงได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและชาติตะวันตกเกี่ยวกับประเทศยูเครน โดยกองทัพสหรัฐได้สั่งการให้ทหารประมาณ แปดพันห้าร้อย นาย เตรียมพร้อมเคลื่อนกำลังพลไปยังยุโรปในเร็วๆนี้หากจำเป็น เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับบรรดาพันธมิตรองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือ หรือนาโต ที่เตรียมเผชิญหน้ากับกองทัพรัสเซียนับ หนึ่งแสน ราย ที่สะสมกำลังตามแนวชายแดนติดกับยูเครน สำหรับข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐที่มีการเปิดเผยล่าสุดเมื่อคืนนี้ เอส แอนด์ พี CoreLogic Case-Shiller เปิดเผยผลสำรวจบ่งชี้ว่า ดัชนีราคาบ้านทั่วประเทศในสหรัฐพุ่งขึ้น สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายนเมื่อเทียบรายปี ขณะที่ผลสำรวจของ Conference Board ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยเศรษฐกิจระบุว่า ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐร่วงลงสู่ระดับ หนึ่งร้อยสิบสามจุดแปด ในเดือนมกราคม จากระดับ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง ในเดือนธันวาคม นอกจากนี้ตลาดยังถูกกดดันจากการที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ปรับลดตัวเลขคาดการณ์เศรษฐกิจโลกในปีนี้ โดยระบุถึงผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ภาวะคอขวดในห่วงโซ่อุปทาน รวมทั้งเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้น ทั้งนี้ ไอ เอ็ม เอฟ คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกจะขยายตัวที่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกห้า ลดลงจากตัวเลขคาดการณ์เดิมที่ระดับ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะขยายตัวเพียง สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ลดลงจากเดิมที่คาดว่าจะขยายตัว ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยได้รับผลกระทบจากการที่เฟดถอนมาตรการกระตุ้นทางการเงิน ทางฝั่งตลาดหุ้นยุโรปสามารถปิดบวกได้เล็กน้อยเมื่อคืนนี้ โดยฟื้นตัวขึ้นจากการร่วงลงอย่างหนักในวันจันทร์ ขณะที่นักลงทุนมุ่งความสนใจไปที่การเปิดเผยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน ตลาดยังได้แรงหนุนหลัง ไอ เอฟ โอ ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยเศรษฐกิจของเยอรมันเปิดเผยว่า ดัชนีความเชื่อมั่นภาคธุรกิจของเยอรมันดีดตัวขึ้นสู่ระดับ เก้าสิบห้าจุดเจ็ด ในเดือนมกราคม จากระดับ เก้าสิบสี่จุดแปด ในเดือนธันวาคม และเป็นการดีดตัวขึ้นหลังจากร่วงติดต่อกันนานถึง หก เดือน โดยดัชนียูโรสต็อกหกร้อยปิดบวก ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดบวก ศูนย์จุดเจ็ สี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนีฟุตซี่หนึ่งร้อย ตลาดหุ้นลอนดอนปิดบวก หนึ่งจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ และดัชนีดัคตลาดหุ้นเยอรมันปิดบวก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่ปิดตัวในแดนลบ เนื่องจากนักลงทุนวิตกเกี่ยวกับความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นระหว่างสหรัฐและรัสเซียในประเทศยูเครน และนักลงทุนยังระมัดระวังการซื้อขายก่อนการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐที่จะเปิดฉากในวันนี้ และแถลงผลการประชุมในวันพรุ่งนี้ รวมทั้งความวิตกกังวลเกี่ยวกับความไม่แน่นอนของทิศทางตลาดก่อนที่จะถึงช่วงวันหยุดในเทศกาลตรุษจีน โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นดัชนีนิเคอิติดลบ หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดลบ สองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดลบ หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบ สองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาดหุ้นไทยเซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราติดลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะครับ สัญญาทองคำตลาดโคมิดปิดบวก ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นการปิดบวกขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบกว่า สอง เดือนในวันอังคารที่ผ่านมา เนื่องจากสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครนยังคงเป็นแรงผลักดันให้นักลงทุนเดินหน้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย นอกจากนี้การร่วงลงของตลาดหุ้นสหรัฐและการที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจโลกยังเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยเช่นกัน ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปิดบวก สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยได้แรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรัสเซียและบรรดาชาติพันธมิตรขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโตจะส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันในตลาดโลก สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง หลังจากตลาดหุ้นปรับตัวลงมาแล้วกว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ โดยให้เริ่มทยอยซื้อสะสมลงทุนในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาว เช่น กองทุนเปิด Principal G Brand กองทุนเปิด เค ที Euro กองทุนเปิด Principal วี เอ็น อี คิว และกองทุนเปิด Principal ซี เอช Tech A และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ